มเนาะแก้มอ้ายมันคือสินุ่มเนาะได้กอดอ้ายคือสิอุ่นเนาะที่เว้ามานี้ก็เพราะว่าอยากได้เจ้ามาเป็นแฟนคันอ้ายฮักน้องจะให้หอมคันอ้ายหอมน้องจะให้กอดคันอ้ายกอดน้องพร้อมจะบอกว่าฮักอ้ายนั้นตลอดเวลา น้องคนนี้ยังบ่มีไผอยากให้อ้ายมาเคียงข้างกาย อยู่ด้วยกันแล้วสุขสบายเวลาเหงา
คอนสั้น เอฟ ซี เรื่อง รักนะนายแวมไพร์สุดเย็นชา ตอนเดียวจบมาแล้วนะคะ สมัยนี้ได้ถูกการยอมรับ ให้แวมไพร์ใช้ชีวิตปะปนกับพวกมนุษย์ได้ แล้วแม้แต่ในโรงเรียนของฉัน ก็ซึ่งมีแวมไพร์ปะปนกันอยู่เยอะ อย่างเช่น นายคนนี้ ฉันมองหน้าเขาทีไร นายนี่ทำให้ฉันใจเต้นทุกที และนายคนนี้ก็ชอบจะมานั่งที่ดาดฟ้าคนเดียวบ่อยๆ และหลายต่อหลายครั้งที่ผู้หญิงมาสารภาพรัก เขาก็จะไม่ยอมตกลงที่จะเป็นแฟนด้วย คุณลีโอคะ ฉันมาสารภาพรักกับคุณค่ะ ด้วยโปรดรับจดหมายนี้ได้ไหมคะ ไม่อะ ฉัน ฉันไม่คบกับเธอ เสียใจด้วยนะ รีบไปก่อนที่ฉันจะกินเลือดเธอ และหลายต่อหลายครั้งที่ผู้หญิงที่มาสารภาพรักกับผู้ชายคนนี้จะร้องไห้กลับมาตลอด ฮือฮือคุณลีโอใจร้ายที่สุด ฮือ คุณลีโอคะ ฉันเอิ่มชอบคุณนะคะ ด้วยโปรดรับจดหมายนี้ด้วย ฉันไม่ชอบเธอ แล้วก็เป็นอีกครั้งที่ผู้หญิงคนนั้นต้องเสียใจ ฮือฮือ ทำไมต้องใจร้ายกับเราขนาดนี้ด้วย คุณลีโอใจร้ายที่สุด แล้วฉันก็คุ้นเคยกับฉากนี้จนชินตาแล้ว ถึงแม้ฉันจะเห็นแบบนั้นก็ตาม แต่ฉันก็อยากลองเสี่ยงดูอยู่ดี เราจะสารภาพรักกับคุณลีโอยังไงดีนะ หรือจะบอกว่า คุณลีโอคะ ฉันชื่อวีรดา ฉันชอบคุณ มันก็ธรรมดาธรรมดาไป งั้นหรือว่าจะเอาแบบนี้ดี หยุดนะ นี่คือการปล้น จงส่งความรักมาให้ฉัน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว จงเป็นแฟนกับฉัน ไม่เอาไม่เอา ขืนทำแบบนั้น ถูกด่ากลับแน่ๆ แล้วจะทำยังไงดีล่ะเนี่ย ทำไงดี คิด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  วิธีนี้แหละได้แน่ๆ ทำไงดี ถึงวันนี้แล้วสินะ คุณลีโอ ก็อยู่ข้างหลังนี้แล้ว เฮ้ย ตื่นเต้นชะมัด เอิมสวัสดีค่ะ คุณลีโอ ฉันชื่อวิรดานะคะ อืม แล้วไง อย่าบอกนะว่าเธอจะมาสารภาพรักกับฉันอีกคนน่ะ คือ ถ้าแน่จริงเรามาคบกับฉันสิคะ เอ๊ะ ทำไมเขาทำหน้าตาอย่างนั้นล่ะเนี่ย ความเงียบขรึม นี่มันอะไรกันเนี่ย ดูเขาทำหน้าตาสิ นี่คุณจะลากฉันไปไหนเนี่ย ฉันต่างหากสิ ที่ต้องเป็นคนพูดกับเธอน่ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ใกล้เกินไปแล้ว ใกล้มาก ใกล้ที่สุดเลย ทำไงดีล่ะ ใจเต้นตึกตักตึกตักเลยอะ เฮ้ยเขินชะมัด ถ้าแน่จริง ถ้าเธออยากจะให้ฉันคบด้วยน่ะ ทุกวันเธอก็เอาเลือดมาให้ฉันกินสิ เธอก็รู้ใช่ไหม ว่าการที่จะเป็นภรรยา ของแวมไพร์อย่างฉัน เธอต้องให้เลือดฉันด้วย เอิมทำไงล่ะ งั้นก็ตกปากรับคำเลยแล้วกัน ได้ค่ะ ได้ค่ะ ฉันจะให้เลือดคุณทุกวันเลยนะคะ แต่ฉันขอยืนยันตรงนี้เลยนะว่า ถ้าเลือดเธอหมดตัวก่อน ก่อนที่ฉันจะตกหลุมรักเธอ เธอจำไว้แล้วกัน ฉันไม่เกี่ยวข้องด้วยนะกันนะ งั้นฉันจะกินเลือดเธอตอนนี้เลย เอาล่ะ ฉันจะดื่มเลือดเธอ ความรู้สึกที่ถูกแวมไพร์ดูดเลือดนี่ มันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะ เอาล่ะ เลือดเธอก็อร่อยดี งั้นทุกวันเธอต้องให้เลือดฉันแล้วกันนะ ได้ค่ะ จู่ๆก็หน้าก็มาใกล้แบบนั้น ฉันก็เขินเป็นเหมือนกันนะเนี่ย แต่ถ้าฉันทำได้แล้วก็ ฉันต้องชิงหัวใจ นายแวมไพร์สุดเย็นชามาให้ได้แน่นอน วายตายแล้ว วันนี้มาให้เลือดช้าไปหน่อยแฮะ ค่ะแต่คุยกับเพื่อน มาแล้วค่ะ คุณลีออ เธอมาช้ามากเลยนะวันนี้ ขอโทษด้วยค่ะ พอดีกินข้าวกับเพื่อนเพลินไปหน่อย เธอมาก็ดีแล้ว เอาเลือดมาให้ฉันกิน ค่ะ ฉันจะดื่มเลือดเธอแล้ว นะ ขอบใจที่ให้เลือดฉันดื่มแล้วกัน นี่เธอก็หมดหน้าที่แล้วทำไมเธอยังไม่ไปอีก ฉันเป็นคนให้เลือดคุณทั้งที ขออยู่คุยนิดๆหน่อยๆก็ไม่ได้นะคะเนี่ย มาแล้วงั้นเหรอเทียนหอม ไม่ใช่สิ ฉันดูซีรีส์เพลินไปหน่อยนะเนี่ย มาแล้วงั้นเหรอ วันนี้เธอมาช้ามากๆเลยนะ เอ๊ะ ทำไมอยู่ดีๆท้องฟ้าถึงกลายเป็นดำแบบนี้ มันชักจะแปลกๆยังไงแล้วก็ไม่รู้ มาแล้วงั้นเหรอ ลีโอ ท่านพี่ ถึงเมื่อกี้ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าแกพูดชื่อใคร แต่ฉันจะทำให้แกหมดชื่อเสียง และทำให้มนุษย์จงเกลียดจงชังแก ท่านพี่จะทำอะไรนะ เฮ้ยวันนี้มาสายเยอะกว่าเมื่อวานซะแล้ว คุณลีโอคะฉันมาแล้วค่ะ ขอโทษด้วยนะคะที่มาสาย คุณลีโอคะ มนุษย์ มนุษย์ ฉันต้องการเลือด เธอเป็นอาหารของฉัน ฉันต้องการเลือด เธอ เธอเป็นมนุษย์ เธอต้องเป็นเลือดของฉัน คุณลีโอ คุณเป็นอะไรไปเนี่ย ทำไมหน้าตาคุณดูแปลกอย่างนั้น คุณต้องการเลือด คุณจะกินเลือดฉันไปเท่าไหร่ก็ได้ แต่ขอให้คุณกลับมาเป็นเหมือนเดิมเถอะ เลือด เลือดของเธอ เลือด เฮ้ย ฉันเป็นอะไรเนี่ย เฮ้ย วิลดา อย่าบอกนะว่าฉันกินเลือดเธอเกินปริมาณไปน่ะ วิลดา เธอเป็นอะไรไหม ฉันต้องหาวิธีช่วยเธอให้ได้ คงต้องมีวิธีเดียวแล้วสินะ มีวิธีเดียวเท่านั้น นั่นก็คือจุมพิตของแวมไพร์ที่จะทำให้เธอฟื้น จูบแวมไพร์ของฉันจะทำให้เธอมีชีวิตชั่วนิรันดร์ แล้วจะกลายเป็นภรรยาของฉัน จูบของฉัน คือการมั่น ขอบคุณนะคะ คุณลีโอ ที่ช่วยฉันเอาไว้ ไม่เป็นไร เธอช่วยฉัน ฉันก็ต้องช่วยเธอสิ ถึงแม้จะไม่ไม่มีคำว่ารักออกจากปากของแวมไพร์จอมเย็นชาของคนนี้ จูบของเขาก็เป็นคำตอบสำหรับฉัน